สวัสดีค่ะ
เฮสนั่น ศิลปินหนุ่มคนแรกของไทยคว้ารางวัลใหญ่เวทีระดับโลก ปังไม่ไหวแล้วแม้เพิ่งเข้าวงการบันเทิงมาไม่นานสำหรับพระเอกชื่อดัง ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี วัย 25 ปี แถมมีแฟนคลับติดตามทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนุ่มไบร์ทมีชื่อเสียงจากการรับบทสารวัตรในซีรีส์เรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series และบทไทม์จากซีรีส์เรื่อง F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว ล่าสุดแฟนๆแห่ยินดีกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ หลังหนุ่มไบร์ทขึ้นแท่นเป็น CEO ค่าย Cloud9 Entertainment ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นหนุ่มไทยคนแรก สามารถคว้ารางวัลใหญ่ในเวทีระดับโลก อย่าง MTV Video Music Award Japan 2023 สาขา Best Asia Celebrity รางวัลพิเศษที่มอบให้เหล่าคนดังที่เป็นตัวแทนของเอเชีย ซึ่งรางวัลดังกล่าวไม่เพียงแต่จะสร้างความปลื้มใจให้กับไบรท์แต่ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนคลับหลายๆคน ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจด้วย เรียกได้ว่าพระเอกหนุ่มคนนี้ทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่อง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ